เลิกกับโต้ง ทูพี คนคอมเมนต์ถามพลอย เฌอมาลย์เลิกกับโต้ง ทูพีแล้วหรือเห็นช่วงนี้เงียบไปเจอเจ้าตัวตอบกลับเป็นอีโมจิแบบนี้ทำคนจับตาอะไรยังไง เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนดังที่มักจะโดนโยงเวลามีข่าวซุบซิบเรื่องดาราเลิกกันสำหรับพลอย เฌอมาลย์และโต้ง ทูพีหลังโดนจับตาว่าไม่ค่อยโชว์หวานทีเหมือนเมื่อก่อนเท่าไหร่นักแถมล่าสุด 13 เมษายน 2567 ยังมีคนตามไปคอมเมนต์ถามถึงในทิกตอกของพลอยว่าพลอยเลิกกับโต้งแล้วรอเห็นช่วงนี้เงียบไปเลย งานนี้สาวพลอย เฌอมาลย์ก็ได้ตอบกลับคอมเมนต์ดังกล่าวเป็นอีโมจิหน้าแดง ทำเอาหลายคนยิ่งจับตาว่าตอบแบบนี้หมายความว่ายังไงแน่ตกลงสถานะโต้งพลอยตอนนี้ยังดีเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า ขณะเดียวกันก็มีคนมาแย้งในคอมเมนต์ดังกล่าวด้วยว่าคำถามและการตีความมันจะมีคนกลุ่มหนึ่งเวลาเขาไม่โพสต์รูปคู่ก็หาว่าเลิกเวลาเขาโพสต์บ่อยก็หมั่นไส้ส่วนสถานะตอนนี้จะเป็นอย่างไรนั้นคงต้องรอฟังจากปากของทั้งคู่กันต่อไป